สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เพจดังเผยนักร้องหนุ่มคนดังจัดงานบวชใหญ่โต แต่ให้พ่อแม่รับกรรมใช้หนี้แทน เล่นเอาขาเมาหูผึ่งกันอีกแล้วที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 เพจคนลูกทุ่งออกมาแฉเรื่องของนักร้องคนหนึ่งที่หลงแสง ได้จัดงานบวชใหญ่โตมีคนร่วมงานมากมาย แต่จบงานแล้วให้พ่อแม่รับกรรมใช้หนี้จัดงานแทน เพราะสาวคนสนิทฮุบเงินทำบุญเรียบ โดยระบุว่านักร้องทรพีจัดงานบวชแต่ให้แม่ใช้หนี้ค่าจัดงานร้อนเดือดสุดๆ ประเด็นลับกับนักร้องชายหลงแสง จัดงานบวชท่ามกลางความเฮฮายินดีจากเหล่าพี่น้องผองเพื่อนในวงการ รวมทั้งญาติพี่น้องที่มาร่วมงานบุญกันอย่างคับคั่งงานนี้ภาพภายนอกอาจดูหรูหรามากขบวนแห่ยาวเป็นกิโล แต่เบื้องลึกสุดแสนแสบเพราะตอนนี้พ่อแม่ของนักร้องหลงแสงต้องทำงานรับจ้างใช้หนี้ก้อนโตจากจัดงานบวชโดยเงินช่วยทำบุญจากญาติญาติและผู้มาร่วมบุญนั้น แม่ของนักร้องให้เอาไปใส่ย่ามพระใหม่ แต่ปรากฏหลังจบงานเงินในย่ามทำบุญช่วยงานบวชโดนคนใกล้ตัวนักร้องหลงแสงรวบตึงไปทั้งหมด ส่วนค่าใช้จ่ายในการจัดงานนั้นให้พ่อแม่แบกภาระใช้หนี้ตัวโต ไม่รู้ว่านักร้องหิวแสงจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าได้สร้างบาปในคราบนักบุญไว้กับพ่อแม่อยู่ในขณะนี้ #คนลูกทุ่ง #เพลงลูกทุ่งด้านชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นพร้อมกับหลุดคำใบ้ชัดๆทั้งมองว่ารถแห่ใช่ไหมคะ อีกท่านบอกว่าใช่แน่ๆเลยคนที่เชื่อฟังเมีย อีกท่านบอกว่าหัวยงหยองฟูฟูเอาเมียออกหน้า แบนสะแก้วอารันคิดว่าจะของคัก แม่นบักนี้บ่อสู อีกท่านบอกว่าอะไรแห่ๆนี่แหละใช่ไหมจำไม่ได้ อีกท่านบอกว่ารถแห่เข้าละ อีกท่านบอกว่าชอช้างเหรอเป็นต้น ส่วนจะใช่คนที่หลายคนเดาไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ